ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 วันที่ 16 ธันวาคมนี้ เตรียมตัวกันนะคะทุกคน รับเงิน 3,500 บาท รอบนี้รัฐบาลเขาก็จะแจกเพิ่มอีก 5 ล้านคน ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ขั้นแรกนะคะก็ให้ทุกคนเข้าที่ Google Chrome นะคะคำว่า Chrome ตัวนี้นะคะ เราสามารถสมัครได้ทั้งในมือถือหรือว่าในโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ได้นะคะ พอเข้ามานะคะ Google Chrome ก็ให้ทุกคนพิมพ์นะคะ ตรงช่องด้านบนว่า www คนละครึ่งนะคะ .com เสร็จแล้วให้กดคำว่าไปด้านล่างขวามือนะคะ ให้เลือกอันแรกนะคะ www คนละครึ่ง .com ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะคะ ก็ให้ทุกคนคลิกที่คำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์ แล้วก็เลือกคำว่าสำหรับประชาชนค่ะ เขาก็จะบอกว่าหากท่านได้รับสิทธิ์และมีการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง ท่านจะไม่สามารถรับสิทธิ์การเข้าร่วมมาตรการช็อปดีมีคืนได้นะคะ เราก็คลิกลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็ให้ทุกคนอ่านให้เข้าใจนะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงด้านล่างนะคะ แล้วก็ติ๊กยอมรับนะคะ ติ๊กถูกนะคะในช่องข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมนะคะ จะมีช่องด้านหน้าก็ติ๊กถูก เสร็จแล้วก็กดยืนยันค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้เรามาหน้านี้นะคะ ลงทะเบียนโครงการก็ใส่ชื่อเป็นภาษาไทยนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรต่างๆ ให้ครบถ้วนค่ะ กรอกข้อมูลทุกอย่างเช็คให้เรียบร้อยแล้วก็กดลงทะเบียนค่ะ จากนั้นระบบนะคะก็จะแจ้งหมายเลข OTP เข้ามาทาง SMS บนมือถือของคุณนะคะ โทรศัพท์นะคะต้องอยู่ติดตัวคุณนะคะ แล้วก็กรอกรหัส OTP ลงในช่องนะคะกรอกให้ถูกนะคะ ถ้ากรอกไม่ถูกเนี่ยเราจะต้องขอหมายเลข OTP อีกรอบนะคะ จะทำให้เสียเวลา เพราะฉะนั้นเช็คเลขให้ดีแล้วก็กรอกลงไป เสร็จแล้วก็กดยืนยัน OTP ตัวแถบสีฟ้านะคะ เขาก็จะบอกว่าระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนแล้วโปรดรอ SMS เพื่อยืนยันผลการลงทะเบียนภายใน 3 วัน เสร็จแล้วนะคะก็กดตกลง ซึ่งตรงนี้นะคะบางคนอาจจะได้รับ SMS ผลการลงทะเบียนนี่เร็วภายใน 1 วัน หรือว่าอาจจะได้พรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้แต่ไม่เกิน 3 วันนะคะ เมื่อทุกคนได้รับ SMS ยืนยันการลงทะเบียนคนละครึ่งแล้ว ก็ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดแอปเป๋าตังใน Android ก็ดาวน์โหลดใน Play Store ใน iOS ก็ดาวน์โหลดใน App Store นะคะ แอปเป๋าตังก็จะเป็นแอปที่เราต้องใช้ในการซื้อของนะคะ ซึ่งรัฐบาลจะโอนเงินเข้าให้เรา แล้วก็เราก็ต้องโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังเพื่อทำการซื้อขายซื้อของต่างๆเนาะ ซึ่งเราจะสามารถลงทะเบียนการใช้คนละครึ่งเนี่ยได้ในวันที่ 16 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ รถได้ทิ้งลิงก์วิธีการสมัครแอปเป๋าตังนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้ ทุกคนก็ลองกดเข้าไปดูวิธีการใช้งานนะคะ เตรียมตัวไว้สำหรับวันที่ 16 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วย ขอบคุณค่ะ